พี่
ไม่มีมีอะไรเดี๋ยวจะทักแชทไปค่ะ
อันนี้ปุ่มอะไรนะอันนี้ปุ่มอะไรนะ
อันไหนไม่ต้องสอนไม่ต้องเอาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเฉพาะที่สอน
เอาใหม่อีกรอบอันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะ
อันแยกชุดเหรอ
จ้ะแยกชิ้นนะคะ
แยกชุดเนาะ
สองใบแล้ว
ตรงกระดาษพี่ใช่หรอ
ตัวหมึกด้วยค่ะสองใบก็พอ
ตอนตอนเขียนบิลหักออกด้วยนะคะ
เนี่ยถ้าสองใบก็พอ
แล้วแล้วแล้วเครื่องเมื่อกี้นี้
นี่ไงคะกระดาษชุด
ยอดแผ่น
โอเค เออผมถ่ายรูปไปแล้วพี่เดี๋ยว ยอดที่ใช้ของเดือนนี้มาลบกับมิเตอร์ตัวนี้
ค่ะ
โอ้ย
แล้วมันจะเป็นจำนวน
เขาลืมไปว่ามันเป็นพัสดุ
ค่ะได้
เรานี่ไม่รู้ใช้อย่างเดียวค่ะ
ถ้าหน้าเดียวถ้าหน้าเดียวไม่แยกชุดยัด ตั้งจำนวนสตาร์ท
แค่นั้น
จบ
ถ้าสองหน้า
ถ้าสองหน้า
ถ้าหน้าหลังอ่ะ
หน้าหลังพี่เห็นไหมครับ two side
สองไซส์ ค่ะ
ปุ๊บ สองแผ่นเป็นแผ่นเดียวหน้าหลังหรือสองสองเป็นสองสองตามรูปเลยพี่ง่ายๆ
อ๋อ
เหมือนเดิมอันนี้นะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
จือไม่ได้อ่ะครูอ่ะ
สมมุติ
อันนี้มันสองหน้าไป
อัน
เออ
สองหน้า
นี้หน้าหลังเนาะ
จะงงอันนี้แล้ววะ
หน้าหลังก็เป็นสองสอง
หน้าหลัง
โอเค เอาสองชุดกดสองแยกชุดด้วยซ้ำ finisher ทีนึงกดให้เป็น rotate
กดให้เป็นสีเหลือง
แค่นี้ครับพี่
โอเค
พี่เตย
กดโอเค
อย่าพูดภาษาอังกฤษ
ปั๊บ พี่เครื่องติดตั้งใหม่
อันนี้รับประกันว่ามันจะไม่ดูดกระดาษใช่ไหม
อ่า
ไม่ต้อง
ปกติเครื่องนั้นอาจจะ
ไม่ต้อง
อย่ามีลูกแม็ก
ต้องจับ อันนี้เป็นแท่งหมดนะ
ห้ามมีลูกแม็ก
ห้ามมีลูกแม็ก
ห้ามทำของผมพัง
ลายลายมือ อันนั้นหมด พี่เจอปัญหาเครื่องนั้นก็คือมันดูดไปทีละสิบ
ห้ามมีลูกแม็ก
ใช่ใช่ค่ะ
แผ่น
อันเนี้ยยาวนะแทบจะไม่ทันเลย
พี่กระดาษ ดึงกระดาษไม่ทัน พี่ค่ะ
พี่ค่ะ
ห้ามมีลูกแม็กอย่างเดียว
อย่าลืม
อะไรนะ
จะดูแลให้ดีที่สุด
พี่
reset
ค่ะ
พี่ก็สิงงจนจนจนแยก
นะ พี่ยาวเหรอ
ไอ้แล้วไอ้ไอ้ระบบคอมมาลงได้วันไหน
ชุดเลย ตอนแยกชุดเลย
เฮ้ยทำไมเอาไป
น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าพี่ช่วงนี้เปลี่ยนเครื่องทุกอบตทุกเทศบาลเลย
นะ
ตามคิว
ไอ้ของพี่น่ะอย่านานเพราะว่า หลักๆหลักๆคนอื่นไม่ได้แต่พี่ทุกวัน
อ่า
พี่ยาวหลักๆได้ตังค์จากพี่นะ
แล้ววันละวันละประมาณรีมหนึ่งหรือครึ่งรีมประมาณวันละรีมอะ ที่ต้องปริ้นแบบว่าถ้าปริ้นเครื่องถ่ายปริ้นเครื่องปริ้นตัวเองอะไม่ไหวไม่ไหวอยู่แล้ว
แต่ละพี่
ค่ะ
เมื่อกี้ผมถามว่าแรกจะให้มันรีโมทมาทำที่เครื่องพี่
ต้องได้ใช้ทุกวัน
เออสักตัวก่อนกู
ก่อน
ค่ะเอาใส่เครื่องพี่ไอ้ตัวนั้นเหมือนเดิมค่ะ
ว่าอยู่ เนี่ย ลากโต๊ะออกมาสัก
ใช้วิวไว้
อันเนี่ย
อืม
โอเคนะพี่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ
พักหน้าจอดิ
เหมือนเดิม
มีอะไรก็ค่อยไลน์ถามเขาก็ได้
ถ้ามันพัก
ก็เหมือนเดิมกดเหมือนเดิม
ออกมาหรือยังน่ะ
แล้วก็
อุ้ย
ครับ
อยากได้ตัวหนึ่งก่อนว่าท่าน
นั่นแหละปึ๊บ
อืม
แล้วก็จะถ่ายก็ปี้ปั๊บปั๊บปั๊บ
ค่ะ
ไม่ทันละถึงบ้านกี่โมง
ไม่ไม่ยากแล้ว คล้ายๆคล้ายๆอันเดิม พี่เสิร์ชน่ารักให้